ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวไฟล์ Excel ที่ทางกรมได้จัดทำขึ้นมาให้สำหรับ หน่วยงานภายใต้สังกัดใช้นะคะ เพราะว่าเรายังไม่สามารถลงบัญชีใน e-LAAS ได้นะก็ ก็ต้องรออีกประมาณสัก สองถึงสาม ปีนะคะ ของงบก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็จะได้มาทำบัญชีใน e-LAAS นะคะสำหรับหน่วยงานภายใต้สังกัด แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู สอง ไฟล์นี้ก่อน ซึ่งจะมีลงให้ใน เค เอ็ม เหมือนกันนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เค เอ็ม เหมือนกันนะคะ ก็จะมีให้นะคะ สอง ไฟล์ ไฟล์หนึ่งเป็นแยกประเภทนะคะ แล้วก็เป็นงบทดลอง งบทดลองเนี่ยจะเป็นงบทดลองประจำเดือนนะคะ แต่แยกประเภทเนี่ยเราจะทำเป็นแยกประเภททั้งปีเลยอยู่ในไฟล์เดียวนะคะ แต่งบทดลองเราจะแยกเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งเดือนหนึ่งไฟล์หนึ่งเดือนหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะงบทดลองก่อนนะคะ ก็ก่อนอื่นนะพอเราโหลดมาแล้วนะคะ เราก็อาจจะเปลี่ยนชื่อมันนะคะว่าเป็นของเดือนอะไรนะคะ ตุลาคม สองห้าหกสาม แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัว แยกประเภทเองเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เป็นแยกประเภทของปี สองห้าหกสี่ นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราลองคลิกขึ้นมาดูค่ะงบทดลองประจำเดือนตุลาคมนะคะ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนนะคะก็คือชื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเรานะคะ ก็อาจจะเป็นชื่อว่า โรงเรียน เทศบาล ตำบล ทดสอบนะคะ งบทดลองนะวันที่อันนี้สำหรับเดือนตุลาก็เป็น สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ แล้วก็ถ้าเราเข้ามาดูข้างในนะคะ ตรงนี้ เราก็จะได้ใส่รหัสผังบัญชีไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ ในส่วนที่เป็นผังบัญชีของรายได้นะคะ ผังบัญชีของรายได้ตรงนี้จะทำเป็นสีสีให้นะคะ ก็คือตรงนี้เป็นของตัวอปทแม่เองนะคะ เราก็ดูว่าของเราเป็นกิจการอะไรนะอ่าถ้าเราเป็นอ่าโรงรับจำนำอาจจะไม่เกี่ยว ถ้าเราเป็นอ่าประปานะคะ เราก็อาจจะลบในส่วนรายได้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยออก ก็คือคลิกขวาแล้วก็กด delete ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นอ่าขนส่งนะคะ เราก็ delete รายได้ของสถานที่อื่นๆออกนะคะ ถ้าเราเป็นพยาบาลอ่าเป็นหน่วยรักษาพยาบาล เราก็จะคงไว้เฉพาะในรายได้ที่เป็นส่วนของค่ารักษาพยาบาลของเรานะคะ แยกเป็นสีไว้ให้ละ ถ้าเป็นโรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็กนะ เราก็จะใช้สีเหลืองตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนกิจการอื่นนะที่ไม่ได้เป็นโรงเรียนไม่ได้เป็นโรงพยาบาลที่เรามีโค้ดมาให้นะคะ ตรงนี้ก็มาใช้ในส่วนของกิจการอื่นตรงนี้นะคะ นอกนั้นสินทรัพย์หนี้สินทุนค่าใช้จ่ายเราจะใช้ผังเดียวกันหมดเลยนะคะ ก็มีแค่ส่วนของรายได้ที่เราจะไม่ได้ใช้ผังเดียวกัน ทีนี้ ตรงนี้นะคะ เงินฝากที่กระแสรายวันกับเงินฝากออมทรัพย์นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่า ของเราเนี่ยที่ทำงานเราเนี่ยมีเงินฝากออมทรัพย์มากกว่าหนึ่งธนาคารนะคะ อันนี้ก็แนะนำว่าเราอาจจะไปวงเล็บเอาไว้นะคะเอ่อชื่อบัญชีธนาคารของเราเลขที่นะคะ ก็ใส่เลขที่ธนาคารของเราเข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ enter นะ enter แล้วถ้ามันเป็นสองบรรทัดมันใหญ่ๆอย่างนี้เรากดข้างบนตรงนี้นะคะ wrap text ตรงนี้นะ เพื่อให้มันไม่ตัดคำนะคะ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ แล้วทีนี้เราจะสร้างตัวออมทรัพย์ นะคะ บัญชีที่สองแล้วก็คลิก copy นะคะ คลิกขวา copy ของในส่วนที่เป็นเงินฝากออมทรัพย์ที่สถาบันการเงินนะ แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่ง insert copy cell นะคะ นี้ insert copy cell นะคะ แบบนี้นะ พอได้เสร็จแล้วเราก็มาเปลี่ยนเลขที่ธนาคาร นะคะแบบนี้นะ พอได้เป็นสองตัวแบบนี้แล้วนะคะ รหัสบัญชีเพื่อไม่ให้เรางงนะ เราก็จะใส่จุดข้างหลังก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเลือกอระบบเขาเลือก เอ่อแก้ไขตัวรหัสบัญชีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวระบบจะงงนะคะว่ามันเป็นรหัสเลขที่อะไร ตรงนี้เราต้องใส่จุดให้เขาเพื่อ ให้ Excel เนี่ยรู้สึกว่ามันมันแตกต่างกันนะ ก็ใส่จุดหนึ่งจุดสองเข้าไป แต่เราจะไม่ไปแตะในส่วนที่เป็นโค้ดแม่โค้ดหลักตรงนี้สิบหลักนะคะ เราจะไม่ไม่แก้ไขตรงนี้ แต่เราจะมาเพิ่มจุดตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ เพื่อให้ระบบมันมองว่าเป็นผังบัญชีคนละตัวนะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะสำหรับผังบัญชี เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลื่อนมาด้านข้างตรงนี้ เราก็จะใส่ยอดยกมานะคะ ตาม งบที่เรายกมานะรายรับรายจ่ายของเรา ซึ่งโดยมากแล้วก็จะมีแค่เงินฝากออมทรัพย์ เพราะว่าของเดิมเราเมื่อก่อนเรามีแค่สี่ชื่อบัญชีเนาะสำหรับถ้าเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ ก็จะมีแค่เงินฝากออมทรัพย์กับตัวที่เป็นเงินฝากกระแสรายวัน อีกอันนึงก็น่าจะเป็นรายได้สะสมนะคะ สมมุติว่าอันตัวแรกมีแสนห้านะคะ แล้วก็เงินบัญชีที่สองมีสอง สองแสน แต่ในความเป็นจริงเราอาจจะมีแค่ธนาคารเดียวเนาะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็หา นะ อ่า รายได้สะสมนะคะ ตรงนี้เครดิตเข้าไปค่ะ สามแสนห้า ถ้าใคร ไม่อยากเลื่อนหานะ กด Ctrl แล้วก็บวก F ก็ได้นะคะ มันก็จะมีตัวให้เราค้นหาแบบนี้นะ เราก็หาหาได้นะคะ จะหาคำว่าอะไรนะคะ หาคำว่ารวม อันนี้ก็คือตัวด้านล่างแล้วนะคะ ก็สองขานะคะ เดบิตเครดิตต้องเท่ากันนะคะ งบของเรา สมมุติว่าตอนนี้งบเรามีอยู่ สามแสนห้าหน้านี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือการเตรียมไฟล์นะสำหรับเดือนแรกที่เราดาวน์โหลดไฟล์ขึ้นมานะคะ ก็ใส่ชื่อเป็นชื่อธนาอ่าเขาเรียกอะไร ชื่อหน่วยงานของเรานะคะ ถ้ามีออมทรัพย์ที่มากกว่าหนึ่งบัญชีก็เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็กรอกตรงยอดยกมา ก็คือนำงบทดลองที่เรายกมาต้นปีมาใส่เป็นยอดยกมานะคะ เสร็จแล้วมาดูในส่วนตอนที่เราจะทำใบผ่านรายการบัญชี เราก็จะมาดูในส่วนของชีตตรงนี้นะคะ ด้านล่างจะมีชื่อแท็บว่าใบผ่านรายการบัญชีนะคะ ใบผ่านรายการบัญชีตัวนี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เราจะต้องมาใส่เลขที่ตรงนี้เอง วันที่เองนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราจะรับเงินนะคะ เนื่องจากมันเป็นต้นปี เพราะฉะนั้นต้องเป็น อาร์ วี ใบแรก แล้วก็สมมุติว่ารับเงินวันที่หนึ่งเดือนตุลาสองห้าหกสี่นะคะ อันนี้เปลี่ยนเอง แล้วก็ใบผ่านตรงนี้ค่ะ ให้เราเลือก drop down ตรงนี้ไม่ต้องไปคีย์เองนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเองตรงนี้เลือกปั๊บ อ่า ตะกี้นี้เห็นไหมคะ ถ้าใครแวบๆผ่านนะ ตรงนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ แล้วก็ อาร์ วี ตรงนี้ก็ลิงก์บอกด้วย เราจะได้รู้ว่าเลขที่ตรงนี้เราต้องเริ่มต้นด้วยอะไรนะคะ นี้เดี๋ยวจะบอกไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่ออปทนิดนึงนะคะ เป็น ชื่อหน่วยงานของเรานะ โรงเรียน เทศบาลตำบลทดสอบ นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ข้อมูลตรงนี้ละรันเลขที่ อาร์ วี แล้วลงวันที่ที่เราจะทำใบผ่านแล้วนะคะ ก็มาเลือกบัญชีตรงนี้นะคะ ที่เป็นสีฟ้าๆนะคะ ล็อกสีฟ้าๆตรงนี้จะมี dropdown ให้เลือกชื่อบัญชีไม่ต้องคีย์เองนะคะ ไม่ต้องคีย์ชื่อบัญชีเอง เพราะเดี๋ยวเราจะเลือกแล้วรหัสมันจะผิดนะคะ ตรงนี้ก็ เราก็เลื่อนขึ้นมาเลือกได้เลยนะคะ เงินฝากที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ เราก็เลือกสมมุติว่าได้รับเงินมานะ เป็นค่า รายได้ ค่าบำรุงโรงเรียนแล้วกันนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ ค่ารายได้ค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะ หรือว่าจะเป็นค่า ของเราจะเรียกว่าอะไร ที่นักเรียนเขาจ่ายให้เรานะคะ ค่าบำรุงการศึกษานะประมาณนี้อ่ะก็ใส่ยอดเข้าไปค่ะ สองหมื่น บาทนะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะที่เป็นตัว hash ไอตัว hashtag ตัวนี้ค่ะ n slash a เราก็ไม่ต้องลบนะคะ เราครอบลงมาค่ะ แล้วก็ไปทำสีของเขาให้เป็นสีขาวตรงนี้นะคะ ให้เลือกสีขาว เพราะว่าตรงนี้ผูกสูตรเอาไว้นะคะ อย่าไปลบเขาทิ้งนะ เพราะว่ามันจะรันจากตัวนี้มาให้เรานะคะ พอเราเลือกบัญชีตรงนี้ ตรงนี้เขาก็จะวิ่งมาให้นะ ชื่อบัญชีกับรหัสบัญชีนะคะ ทำแบบนี้ เลื่อนลงมามีคำอธิบายตรงนี้ใส่ด้านล่างนะคะ รับชำระเงิน ค่า บำรุงการศึกษาแบบนี้นะคะ พอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากดพิมพ์ดู พรีวิวดูเนี่ย ตัวนี้ก็จะให้เราอะพิมพ์ได้ แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัว Excel นะคะ ตอนที่เราสร้างมาเนี่ย เป็น Excel อีกเครื่องนึง แต่พอเรามาอัดคลิปมาอัดอีกเครื่องนึง มันก็อาจจะเพี้ยนเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นตอนที่โหลดไปนะคะ เราก็ลองไปปรับหน้าให้มันใช้งานได้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็อาจจะเลื่อนขึ้นมาอีกหน่อยนึง หรือว่าจะไป delete ตัว ใบผ่านให้มันลดลงไป หรืออะไรก็แล้วแต่เทคนิคของเรานะคะ ก็ให้มันได้พอดีหน้าหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับตัวใบผ่านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พิมพ์ใบผ่านออกไปนะ พอพิมพ์ใบผ่านเสร็จแล้วเลื่อนมาตรงนี้ค่ะ มีสีเหลืองๆอีกนะคะ ให้เรา copy คอลัมน์ตรงนี้นะคะ เขาบอกอยู่ว่า copy คอลัมน์นี้ก็คือตัวสีเหลืองนะคะ เฉพาะที่เรามีชื่อบัญชีกับมีข้อมูลตัวเลขขึ้นมานะคะ ตัว เอ็น เอ ข้างล่างนี้เราจะไม่เลือกนะ เราจะเลือกแค่นี้เท่าที่เรามีบัญชีคลิกขวากด copy นะคะ แล้วก็ไปที่แท็บตรงนี้ค่ะ รายการบันทึกบัญชี นะ คลิกไปที่แท็บรายการบันทึกบัญชี คลิกขวาอีกทีนึง แล้วก็เลือกตรง paste option ตรงนี้ให้เลือก หนึ่ง สอง สาม นะคะ เลือก หนึ่ง สอง สาม หรือถ้าใครไม่มีเวอร์ชันนี้ อ่า Excel อาจจะเป็นเวอร์ชันเก่าตรงนี้ให้เลือก paste special นะคะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม ให้ดูก่อนนะ อ่า ถ้าของใครไม่มีนะคะ กดเลือก paste special ตัวนี้ แล้วก็ ไปคลิกตรงนี้ที่เป็นคำว่า value นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือค่า แล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะมาเหมือนกันนะคะ เหมือนกับวาง หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันนะ เสร็จแล้วพอวางตรงนี้เสร็จ พอเรากลับไปดูที่ผังบัญชี นี่ค่ะ รายการระหว่างเดือนที่ตอนแรกไม่มีมันก็จะวิ่งขึ้นมาให้นะคะ เราเซตระบบเอาไว้นะ เพื่อที่เราจะได้ดูได้เลยว่า พอเราลงไปผ่านรายการรับแล้วเนี่ย ไปที่รายการบันทึกบัญชีตรงนี้แล้วงบทดลองเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ อ่ะ เขาก็จะเดบิตเครดิตให้เราตามที่เราได้ลงไปนี่แหละนะคะ อ่ะ นี่รายได้ก็จะมานะคะ อันนี้รายได้สะสม เลื่อนไปดูรายได้นิดนึงนะคะ รายได้ค่าบำรุงการศึกษา ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีขึ้นมาให้เหมือนกันนะคะก็เก็บข้อมูลมาจากที่เราทำนี่แหละนะคะอ่ะสมมุติว่าใบผ่านรายการวันนี้หมดนะคะมีเท่านี้วันนี้ไม่ได้จ่ายอะไรเลยเพียงเท่านี้แล้วก็ผ่านไปพอมาวันที่สองสมมุติว่าได้รับค่าธรรมเนียมการศึกษาอีกเราก็เปลี่ยนเลขที่ อาร์ วี ค่ะ เปลี่ยนเองนะตรงนี้ระบบไม่ได้เจนให้นะคะวันที่เป็นวันที่สองอันนี้ก็เปลี่ยนเองนะคะวันที่สอง ถ้าเกิดเดบิตเครดิตตรงนี้ยังเหมือนเดิมเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เหมือนเดิมตรงนี้ลบทิ้งค่ะ ลบทิ้งแล้วก็ยอดเงินตรงนี้ลบทิ้งนะแล้วเลือกบัญชีใหม่ค่ะ เลือกบัญชีใหม่สมมติวันนี้เราอาจจะได้รายได้ อะไรดี ขอเลื่อนแป๊บหนึ่งนะคะอ่าสมมติวันนี้ว่าเราอาจจะได้รายได้ค่าบริการศึกษาอ่าเราก็เปลี่ยนชื่อบัญชีนะคะเป็นรายได้ค่าบริการการศึกษาแล้วก็ใส่ยอดเงินเข้าไปอ่ะสมมุติว่า สามหมื่น สามหมื่น ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะเราก็สั่งพิมพ์กด preview สั่งพิมพ์เป็นใบผ่านออกมานะคะเสร็จแล้วก็เลื่อนมาด้านข้าง copy คอลัมน์ที่เป็นสีเหลืองนะคะกด copy แล้วก็ไปที่รายการบันทึกบัญชีชีตด้านล่างต่อได้เลยนะ กด paste special หรือว่า paste หนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะคะมาแบบนี้นะคะ พอมาดูงบทดลองเห็นไหมคะ สามหมื่น ที่เราได้รับมาวันนี้นะคะก็ ก็จะวิ่งมาให้เราแบบนี้นะก็คือแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะมีรายการที่ ตัวแม่คือตัวอปทเองเขาบอกมาว่าวันนี้มีการซื้อวัสดุนมให้นะคือแบบที่ไม่ได้โอนเงินมาให้เขาซื้อมาให้เรานะคะแบบนี้เราก็จะต้องใช้ใบผ่าน เจ วี นะ ใช้ใบผ่าน เจ วี รับรู้นะคะอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเป็น เจ วี ด้วยนะคะ ถ้าใครงงนะคะว่ามันคืออะไรนะคะลองไปฟังคลิปดูนะคะ ทุกๆตัวจะมีเกี่ยวข้องไปเรื่อยๆสำหรับของลูกนะคะตัวนี้อ่ะสมมติวันที่สองเหมือนกันนะวันที่สองนะคะตัวอปทแม่บอกว่าวันนี้ได้ซื้อนมมาให้นะคะแบบนี้ เราก็จะมาทำใบผ่านรายการ เจ วี รับรู้นะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายเราก็เลือกค่าใช้จ่ายเลย ของเสริมนมนะคะเสริมนมมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อการโภชนานะคะ ก็นี้ไปดูในผังบัญชีนะคะต้องอ่านผังบัญชีเยอะๆเราถึงจะรู้ว่าเราจะต้องลงบัญชีอะไรนะคะ นี่ค่ะอยู่แถวๆนี้ ค่าใช้จ่ายอุดหนุนเพื่อการเพื่อโภชนาการนะคะก็จะเป็นเสริมนมเป็นอาหารกลางวันนะคะเสร็จแล้วแม่จ่ายให้นะแม่จ่ายให้เราไม่ได้จ่ายเองแต่ว่าเราจะต้องรับรู้รายได้นะเป็นรายได้ระหว่างหน่วยงานนะคะ เราก็จะไปดูในรายได้ในส่วนของเรานะคะ รอสักครู่นะขอเลือกบัญชีก่อนนะช่วงแรกๆเราอาจจะเลือกบัญชีเนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าบัญชีมันเยอะนะคะแล้วเราก็ยังไม่คุ้นชินกับมันนะคะ นี่รายได้เงินช่วยเหลือจากงบทั่วไปนะคะแบบนี้ สมมติเขาบอกว่าเขาจ่ายไปให้เนี่ยวันนี้นะสำหรับเดือนนี้สมมติว่าค่านมทั้งหมด สองหมื่นห้า เยอะไปไหมเนี่ยเอาหมื่นสองแล้วกัน นะคะหมื่นสอง แบบนี้นะคะ เราก็สั่งพิมพ์ เจ วี ตัวนี้แนบไปกับกับตัวใบที่อปทเขามีแจ้งมาว่าเป็นยอดเงินเท่านี้หรืออะไรแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ copy คอลัมน์สีเหลืองนะคะ ไปแล้วก็ไปวางนะคะต่อกันไปเลยนะทั้งเดือนเลยนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผังบัญชีก็จะมีบอกแหละนะคะรายได้ช่วยเหลือก็จะมาละ หมื่นสองพัน นะคะ งบทดลองก็จะวิ่งให้แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ตัวนี้เป็นงบทดลองที่เป็นการสรุปยอดรายการระหว่างเดือนนะคะไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าผู้ตรวจมาตรวจว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นระหว่างเดือนรายการที่มันเคลื่อนไหวทำยังไงเรามาตรงนี้ได้นะคะชื่อบัญชีตรงในหน้าที่เป็นการบันทึกรายการเนี่ยไม่ใช่แค่การที่จะวิ่งไปเพื่อแค่ทำงบทดลองแต่เราสามารถที่จะดูรายละเอียดมันได้นะคะตรงตัวสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรดาวลงเขาเรียก dropdown นะคะตรงนี้ dropdown เนี่ยเราทำเอาไว้ให้เป็นตัวกรองนะก็คือสามารถที่จะเลือกได้ว่าอ่าสมมติว่าเขาบอกว่าขอดูรายได้ค่าธรรมเนียมการศึกษาหน่อยนะคะมีรายละเอียดอะไรบ้างก็คลิกเข้าไป รายได้ค่าธรรมเนียมการศึกษาแบบนี้ นะคะโดยที่เราเลือกตัวอื่นนะก็คือเอาติ๊กตัวติ๊กถูกออกแล้วก็ติ๊กถูกในส่วนที่เราต้องการดูนะคะกดโอเคนะแบบนี้นะคะหรือบอกว่าอยากดูเงินฝากธนาคารอ่ะเราก็ติ๊กตัวรายได้ค่าธรรมเนียมออกแล้วก็ไปคลิกที่เงินฝากธนาคารแล้วก็โอเคนะคะก็จะรู้ได้ว่าตอนนี้เดือนนี้มีรายการอยู่สองรายการที่เป็นเงินเข้ามาของเงินฝากออมทรัพย์นะคะแบบนี้นะ อันนี้ก็คือไฟล์ที่เป็นของงบทดลองนะคะเสร็จแล้วนะพอเราแบบว่าใช้ไฟล์นี้ครบทั้งเดือนแล้วนะคะเราต้องการที่จะเปิดงบทดลองของเดือนพฤศจิกายนนะคะเราก็ปิดปิดตรงนี้ ก็ปิดปกติแหละเสร็จแล้วก็ไป Copy ค่ะคลิกขวา Copy นะ แล้วก็วาง แล้วก็เปลี่ยนจากเดือนตุลาเนี่ยให้เป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ พฤศจิกายนนะคะแบบนี้แล้วก็เอา copy ออกนะแล้วก็ทีนี้จะได้งบทดลองของเดือนพฤศจิกายนเสร็จหรือยังยัง เปิดเข้าไปนะคะในส่วนที่เป็นยอดยกไปเนี่ยยอดยกไปของเดือนตุลามันจะเทียบเท่ากับยอดยกมาของเดือนพฤศจิกายนอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นณวันที่สามสิบ พฤศจิกายน นะคะ แล้วก็ copy ตั้งแต่ตัวแรกเลยนะคะของยอดยกไปเนี่ยลากลงมาเลยค่ะ แล้วก็ copy แล้วเลื่อนไปตรงที่ ช่องยอดยกมาค่ะเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็กดคลิกขวาวาง Paste Special เหมือนกันนะแล้วข้อมูลตรงนี้ต้องทำอะไรไหมไม่ต้อง delete มันเลยนะมาที่รายการบัญชีค่ะแล้วถึงจะล้างข้อมูลในส่วนที่เป็นของเดือนตุลาคมออกไปแล้วค่อยเริ่มบันทึกของเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เราจะใช้งานแบบนี้นะคะสำหรับไฟล์ที่เป็นงบทดลองนะอ่ะทีนี้งบทดลองผ่านไปแล้วเราลองไปดูไฟล์ที่เป็นของแยกประเภทนะคะแยกประเภทตรงนี้เราจะใช้ทั้งปีเลยนะคะเพื่อเอามาสอบยันกับตัวงบทดลองแต่ละเดือนของเรานะคะ อ่ะคลิกแยกประเภทขึ้นมานะคะไฟล์แยกประเภทตรงนี้จะมีไฟล์ต้นแบบเอาไว้ให้สำหรับที่จะได้ Copy ไปได้นะคะตัวนี้เป็นต้นแบบของสินทรัพย์กับค่าใช้จ่ายแล้วก็ตัวนี้เป็นต้นแบบของหนี้สินทุนและรายได้นะคะที่ทำไว้ให้นะคะก็จะมีเงินสดในมือกับเงินฝากกระแสรายวันนะคะทีนี้เราลองดูว่าถ้าเกิดว่า ของเดิมเราเนี่ย บัญชีแยกประเภทเราจะมีอยู่แค่สี่ตัวถูกไหมแต่ว่าของใหม่นะคะของใหม่เนี่ยบัญชีแยกประเภทเราก็คือจะตามตัวที่เรามีรายการพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะถ้าณตอนนี้ก็จะมีแยกประเภทเท่ากับกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวแล้วนะคะณตอนนี้เราก็จะต้องไปเปิดบัญชีแยกประเภทขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะเลื่อนขึ้นไปแล้วก็ copy นะ ตรงนี้อย่าเพิ่ง copy กลับไปที่แยกประเภทก่อนนะคะแล้วก็คลิกขวา นะคะตรงตรงไฟล์ที่เป็นต้นแบบถ้าเราจะสร้างบัญชีแยกประเภทของเงินฝากออมทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะก็คลิกขวาที่ไฟล์ที่เป็นต้นแบบสินทรัพย์นะคะแล้วก็กด move or copy ตรงนี้ อ่ะพอ move or copy เสร็จแล้วด้านล่างกด create a copy แล้วก็เลือก move to end นะคะ แบบนี้นะคะ ไฟล์ต้นแบบเราก็จะมาโผล่มาเป็นตัว Copy แล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูว่าเราจะเพิ่มบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ใช่ไหม แล้วก็ กด Copy ได้นะคะ เราไป Copy ได้นี่ก็ก็อยู่ที่ความถนัดของการใช้ Excel ด้วยนะคะ มีส่วนนิดนึงนะคะ แบบนี้ นะ อ่ะ ได้แล้ว ทีนี้ยอดยกมานะคะ ก็จะต้องเท่ากับยอดยกมาที่เราได้ใส่เอาไว้ของเดือนตุลานะ เดือนตุลานะคะ ก็คือแสนห้าอันนี้เราก็ใส่ยอดยกมาที่แสนห้า นะอ่ะตรงนี้เราใส่สูตรไว้ให้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบันทึกมาจนสุดรายการตรงนี้แล้ว เราก็แค่ลากลงมาเท่านั้น แค่นี้นะคะ แล้วก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆอ่ะเสร็จแล้วทีนี้ในไฟล์ตัวงบทดลองเนี่ยสามารถช่วยอะไรเราได้บ้าง ในไฟล์งบทดลองนะ ตัวที่เป็นรายการบัญชีนะคะ ถ้าเราจะทำแยกประเภททุกสิ้นเดือน ไม่ไม่ไม่ได้ทำทุกเดือนทุกวันก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าใครกลัวงงก็ทำทุกวัน ถ้าใครไม่งงก็ทำทุกเดือน ตรงนี้เราก็คลิกมาแล้วก็เลือกเฉพาะเงินฝากออมทรัพย์ ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลที่เรารับของเงินฝากออมทรัพย์มา แล้วก็ลากมาตั้งแต่วันที่จนถึงเครดิตเนี่ยค่ะ กด Copy แล้วก็เอาไปวางที่แยกประเภทได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือตัวรายการตรงนี้นะคะ เพราะว่ารายการปกติแล้วมันต้องไม่คู่กับตัวมันเองหรอก มันจะต้องบอกว่าได้รับเงินรายได้อ่า ค่าธรรมเนียมการศึกษาอะไรแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน นะคะ เปลี่ยนเหมือนกันก็ copy มาได้แหละ ถ้าว่ามันเป็น ชื่อเหมือนเหมือนกัน หรือว่าเป็นได้รับเงินตัวเดียวกันนะคะ ก็ copy มาได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรายการเลยนะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะต้องสร้างต่อถูกไหม เพราะว่าตะกี้นี้บอกแล้วว่ามีห้าบัญชี แล้วก็คลิกต้นแบบนะคะ ที่เป็นของรายได้ก็คลิกขวาแล้วก็ move or copy แล้วไปสร้างเหมือนเดิมนะคะ ไปสร้างเหมือนเดิมอ่ะ ทดสอบอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ move or copy create a copy move to end นะคะ กดโอเค อ่ะแล้วตรงนี้เราก็เปลี่ยนชื่อบัญชีนะคะ ชื่อบัญชีของเรามีอะไรอีกอ่ะสมมุติว่ารายได้ รายได้ค่าธรรมเนียมการศึกษา copy ไปนะคะ นะตรงนี้เราก็ copy นะคะ ค่าธรรมเนียมการศึกษาไปได้นะ แล้วก็ไปที่แยกประเภทนะคะ เปลี่ยนชื่อบัญชี นะ วางวางแบบพิเศษเหมือนเดิมอะค่ะ หรือว่ามันมีตัวอะไรขึ้นเราก็วางไป แล้วก็กลับไปที่งบทดลองของเรา copy วันที่มาจนถึงเครดิตนะ แบบนี้ copy นะคะ แล้วก็วางก็หนึ่ง สอง สามเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ระบบเขาก็จะคำนวณมาให้นะคะ เรียบร้อยแล้ว ยอดคงเหลือ เราก็สามารถที่จะเอายอดคงเหลือตรงเนี้ยไปเทียบนะคะ อย่างนี้คือวันที่หนึ่งเดือนสิบเนาะ เราก็ไปเทียบดูกับงบทดลองของเราค่ะ นะ ว่างบทดลองยอดยกไป นะ ของเราถูกต้องหรือเปล่านะคะ รายได้ค่าธรรมเนียมของเรานะ แบบนี้ นะคะ รายได้ค่าธรรมเนียมการศึกษายอดยกไป สองหมื่น อ่ะ ไปดูแยกประเภทสิคะ แยกประเภทนะ สิ้นเดือนสิบ ก็ ก็ยังคงเหลือ สองหมื่น นะ แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเทียบกันได้แล้วก็สามารถที่จะทำมา ชนกันได้นะคะ ว่าอ่ะตัวที่งบทดลองที่ไฟล์ Excel ที่เราทำกับตัวแยกประเภทที่ต้องทำมือเองเนี่ย โดยใช้ ข้อมูลจากงบทดลองมา มาเขาเรียกอะไรอ่ะ มา adapt เอาอะค่ะนะคะ ตรงนี้ก็ ก็ลองดูนะคะสำหรับไฟล์ที่เราทำขึ้นมาให้ ก็จะได้ช่วยให้การบันทึกบัญชีไม่ยากจนเกินไปนะคะ ไฟล์สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เค เอ็ม นะคะ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็สำหรับชื่อชีตนะคะ ตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยน ให้ ชื่อเดียวกันกับตัวแยกประเภทของเรา อันนี้เราก็ ใส่ตัวเลขคร่าวๆไปก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเต็มก็ได้นะ ให้เรารู้ว่าอันนี้คือชื่อแยกประเภทตัวนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นรายได้ค่าธรรมเนียมการศึกษา แล้วก็เปลี่ยน รายได้ค่าธรรมเนียม การศึกษา นี้นะคะ เราเราก็สร้างตัวอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีแยกประเภทตัวไหนที่มีเพิ่มขึ้น เราก็ใช้จากต้นแบบนะคะ สินทรัพย์ค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นแบบหนี้สินทุนรายได้ก็ copy มาได้เหมือนเดิมนะคะ